สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านกอกกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับอาจารย์เอกคนเมืองเมืองเลยนะครับ เลขสูตรคำนวณเพิ่นไก่มาแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบหกธันวาคม หกหก นะครับ เพื่อแถมาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเกณฑ์นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เอกเมืองเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นี่เข่าเก้าหนึ่งลางตรงๆนะคะงวดนี้เพิ่นก็อยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ แนวทางของเพิ่น เลขบ่หลายคู่นะคะสำหรับคนทุนหน่อยสำหรับข้างล่างเพิ่นฟันธงให้หางเดียวนะคะแล้วข้างบนก็ให้แค่สามคู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์เอกเมืองเลยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สัญญาณดีป่ะครับได้ยินชัดเจนป่ะครับ
ชัดเจนค่ะนนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะเวลานี้
บ่ บ่บ่รบกวนครับผมว่างอยู่ครับ
ค่ะค่ะพร้อมแล้ว อ่า แนวทางของอาจารย์นี่เขามาจังหวัดแล้ว
มันก็มีเขามีหลุดเหรอครับก็เขาเรื่อยๆบางช่วงก็เขายาวก็
ค่ะ
มีคือกันครับช่วงเขาเรื่อยๆอยู่ครับ
เป็น เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติค่ะ
ครับ ยัง
มีเขาไม่รุด
ครับ ก็พอได้อยู่ครับเพื่อนบ้านก็มีเขามีหยังไปเรื่อยๆอยู่ครับ
อ่านนทิยาเอาเอา
ครับเมื่อกี้ก็ได้อยู่
นนนนทิยาจะเอาแต่รัฐบาลไทยเด้อค่ะ อ่า
ครับผมครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาข้างบนหรือข้างล่าง
มันก็ ส่วนมากสิเป็นบนนะครับ
อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นบน
บนเลยแต่ว่า ทางนี่ผม เลยโตพิเศษไปนะครับบนส่วนมากสิเป็นบน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าลางเทื่อก็สิบ่หลุดหรอกครับมันก็สิลางเทื่อก็สิลงล่างก็มีแน่อยู่ครับ
เป็น
แต่ก่อนก็สิเขาแต่บนผมแต่บนนะครับ
เป็นเลขสูตรหรือเลขฝันคะอาจารย์
ครับ อืมเลขสูตรเอ่อเลขสูตรนี่แหละครับเลขสูตรตามตำราครับ
อ๋อ อ๋อตามตำรา
ครับผม
อ่านนอ่างวดที่ผ่านมานี่เขาเขาบนแมันบ่คะอาจารย์
เขาล่างอยู่ครับเขาล่างเก้าหนึ่งอยู่ครับบนนี่ผมก็ให้แต่ในห้องเรียนผมนะครับในห้อง วี ไอ พี ก็คือมีผู้ใดกันอยู่ครับ
อ๋อ
ไล่กลุ่มใหญ่เพิ่นก็บ่มีผู้ใดนะครับ
อ๋อ แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่เขาเก้าหนึ่งล่าง
ครับผม
อ่าอ่านนทิยา
เขาเต็มๆเลยครับ
นนทิ
บอกปุ๊บปุ๊บผมก็ให้ปั๊บเลยครับผมบ่ได้ว่าสิไปให้ที่หลังไผนะครับบ่ได้ลอกการบ้านไผมาเพราะว่าเลขปุ๊บให้ปั๊บเลย
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดคำนวณไว้
ค่ะ
ล่วงหน้าไปสองสามงวดไปแล้วนะครับผมคิดไว้แล้ว
ค่ะ
<laughs> มันเป็นสุขบ่ได้เอาว่า
ค่ะเอาเอานน
ออกแล้วจังเอาเลขออกมาคำนวณนะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อ่า
สรุปว่านนทิยาจะขอเฉพาะรัฐบาลไทยเด้อค่ะอาจารย์
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะอานนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
รัฐบาลไทย
พร้อมแล้ว
ลงอัดคลิปเลยเหรอครับนี่
อัดตะแรกแล้วย่านอาจารย์บอกว่าได้แปดนาที
อ๋อ ครับโอ้ยบอกกับผมก็ได้เบิดมือเลยครับบอกเรื่องเลขนี่
บ่ค่ะ เว้าโดนบ่ได้ค่ะเพราะว่าคนฟังนี่จะเบื่อเพิ่นเขามาเบิ่งช่องเพิ่นต้องการตัวเลขเพิ่นบ่อยากรู้โดนอย่างอื่นนะคะ อ่านนนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมครับ เอามีสี่ชุดนะครับสี่ชุดบนครับ
บน
ครับผมสี่ ครับบนสี่ชุดบนเป็นชุดโต๊ดนะครับ
ค่ะ
ครับหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดค่ะ
สามเก้า เจ็ด
สามเก้าเจ็ดค่ะ
สี่เก้าเจ็ด
สี่
ครับ
สี
มีอยู่สี่ชุดครับสี่ชุดบนแต่ล่างตัวเดียวครับใหญ่ตัวเดียว
่ สี่เก้าเจ็ด
เอาล่างเนาะครับ ครับผมมีอยู่สี่ชุดเท่านี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะข้างล่างค่ะ
ล่างหกสองตัวเดียวครับ
หกสองตัวเดียว มันมามันบ่มีเลขวิ่งมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
เลขเลขวิ่งบ่มีมันบ่ค่ะ
ผมคันอยากวิ่งแม่นบ่ครับผมให้วิ่งเก้าเลยครับ
วิ่งเก้าบนมันบ่ค่ะ
วิ่งเก้าบนครับ ครับผมคันอยากวิ่งก็วิ่งเก้าบนได้เลยครับ
วิ่งเก้าบนข้างล่างเลยค่ะอาจารย์
ข้างล่างให้วิ่งหกครับ
ข้างล่างวิ่งหก
ครับ
ข้างล่างวิ่งหก เลข
วิ่ง
เลขเลขสามตัวบนนี้ถ้าตัดสองตัวนี่อาจารย์ตัดได้คู่ใดแน่ตัดให้ เอฟ ซี นะคะว่าข้างบนนะข้างบนอาจารย์ตัดได้คู่ใดแน่ค่ะ
อ๋อข้างบนนี่เจ็ดเก้า
ค่ะ
สองเจ็ด
ค่ะ
สามเก้า นี่สามชุดครับคันตัดสองตัว
ข้างบนเลขสามตัวมีหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับหนึ่งเจ็ดเก้า
เก้าสอง
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสองเจ็ด สามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดครับ เรียงเลย
อ๋อเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าว่าอาจารย์นนทิยาคือเขียนหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ ก็ก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นอยากโต๊ดก็ให้เพิ่นโต๊ดได้นะครับ
เราเราเน้นชุดใดค่ะอาจารย์เลขสามตัว
ผมสี่เน้นอยู่สองชุดเนาะครับให้
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้ากับเก้าสองเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า กับเก้าสองเจ็ด
ครับหนึ่งสองชุดนี้แหละครับ
เลขสองตัวมีเจ็ดเก้ามีสองเจ็ดมีสามเก้าอาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เน้น เจ็ดเก้ากับสองเจ็ดครับ สองตัวเจ็ดเก้ากับสองเจ็ด
สรุปว่าเมดแล้วมันว่าค่ะอาจารย์
ครับนี่เท่านี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาขอทวนจักน้อยหนึ่ง
ครับผม
อ่าแนวทางของอาจารย์เอกเมืองเลยงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหก สำหรับข้างบนเลขวิ่งเลขแล่นอาจารย์ให้วิ่งเก้าตัวเดียว
ครับ
จับคู่ให้เลขสามตัว
ครับ
อ่าความเป็นจริงอาจารย์บอกให้เขียนหนึ่งเก้าเจ็ดนนทิยาเขียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็เลยเป็นเขียนเขียน
ครับครับถูกต้องแล้วครับหนึ่งเจ็ดเก้าก่อนครับหนึ่งเจ็ดเก้า
ค่ะ ก็เลยเขียนอีกเขียนเพิ่มอีกเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็จะมีเก้าสองเจ็ด
ครับผม ครับผม
สามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด
ครับ ครับผม
เน้นที่ หนึ่งเจ็ดเก้ากับเก้าสองเจ็ด
ครับ
สำหรับเลขสองตัวมีเจ็ดเก้าสองเจ็ดสามเก้าเน้นที่เจ็ดเก้ากับสองเจ็ดตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงกันครับตรงกัน
สำหรับข้างล่างอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแล่นหกตัวเดียว
ครับ
ฟันให้ห้างเดียวคือหกสองตรงกันปะค่ะ
ครับตรงกันครับเมียนเลยครับตัวนี้แหละครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ข้าวกับวางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สรุปเลขของ อาจารย์เอกเมืองเลยนะครับเลขสูตรคำนวณนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เอก เมืองเลย เลขสูตรคำนวณ ที่ผ่านมาเขาเก้าหนึ่งตรงๆข้างล่างนะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ให้เลขบนสี่ชุดนะครับ วิ่งเก้าบนนะครับ ชุดสามตัวนี่เป็นเลขโต๊ดนะครับ ก็มี หนึ่งเจ็ดเก้า กับเก้าสองเจ็ด สามเจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ดนะครับ สี่เก้าเจ็ด นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ หนึ่งเจ็ดเก้า กับเก้าสองเจ็ดนะครับ สำหรับเลขสองตัวก็มีเจ็ดเก้ากับสองเจ็ดนะครับกับสามเก้าเพิ่นก็เน้นให้เจ็ดเก้ากับสองเจ็ดนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างเพิ่นก็ให้วิ่งหกตัวเดียวนะครับ จับคู่ให้มี หกสองตัวเดียวเลยนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ